หนังหนังโอ้โหเราเอาไปนู่นเลย
เออ
<laughs> โอ้ย buff แดงของฉัน
ดูดิ ขับพามก่อนเลย
โอ้ยเราไปเอา <laughs> โบ buff มาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยชาวเมเปิลใจเย็นๆเอาอีก
มาอีกแล้ว มาเสิร์ฟบูหรือเปล่าเนี่ย
เอาอีกแล้วเอ
เอาอีกแล้ว เสิร์ฟบูแล้ว เฮ้ย
อ
ทอนมาเอาบูแล้ว ทอนมาเอาบู
แกง แค่คิดจะเข้าป่าครับผมเกือบตายแล้วตามไป flicker ครับโดยชาเมเปิลครับโอ้โหซิโปร
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจ Neolution Esport เพื่อไม่พลาดวิดีโอคอนเทนต์สนุกๆ และมีสินค้า eSport คุณภาพให้เลือกมากมาย สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ inbox ของเพจครับ
มา หลังบ้านครับ
อ่ะ
เขาบอกว่าอยากจะชม สิบห้า เกมในวันนี้ เออ ไม่รู้ว่าเขาจะสมหวังหรือเปล่า
อ๋ออ่ะก็ดีครับก็ดีฮะคนดูจะได้เป็นกำไรคนดูครับผมนะวันนี้ก็แชทเราคึกคืนครับผมนะก็ทำให้เรามีรสชาติฮะเกมมีรสชาติครับผมสนุกสนาน
ครับ เออ โอ้ ครับ ให้ดูว่าเพิ่งจะ level สอง มาอีกแล้ว ไปอีกแล้ว
ครับอีกนิดช้ากว่าอยู่แล้วนะวินซี่นะเพราะว่าเจอซิปครับผมชะลอทำให้เกมเมดช้าครับผม
อืม โอ้ ไปเปิดมังกรแล้วครับ Neolution Esport
ครับผมโอ้มังกรตัวนี้ไม่รู้จะไปแย่งได้ไหมเพราะว่าเลเวลยังไม่สี่นะผมยังไม่มี double trouble เลยนะฮะต้องยอมปล่อยเขาไปก่อนฮะ
ใช่ครับ
อ้าวและพอจะไปแย่งฮะจะไปมีปากเสียงครับโดนยิงฟรีอีสปอร์ตครับผมหายเลยครับแฟร์เพลเยอร์
โอ้ นานไปครับ บอกเลยว่ายิงนานไปครับ และลาวิลไม่ได้เป็นตัวที่ยิงได้เร็วหรือรีด
อ่า
damage ได้แรงครับ นอกจากตัวเองจะมีความเสี่ยงแล้วเนี่ย คิวเลนก็จะเล่นกับเขาไม่ได้ด้วย สังเกตว่าคิวเลนเนี่ยแทบจะไม่ได้อยู่ใน team fight หรือว่าทำอะไรนะ
อ่าไม่คุยไม่คุย
คือเขาต้องรอจังหวะที่เรียกว่าจังหวะฉาย เออ แต่ว่าจะได้ฉายเมื่อไหร่เนี่ยแหละนะครับ อืม เป็นปัญหาของเขานะครับ เพราะว่าถ้าโปรโมตไม่ดีก็ฉายลำบากนะ โอ้โฮ แล้วดูครับ
อ๋อนะฮะอย่างนี้นี่เองนะช่วงโควิดด้วยนะหนังหนังโอ้โหเราเอาไปนู่นเลย
เออ
<laughs> โอ้ย buff แดงของฉัน
แล้วดูดิ
buff แดงของฉันขออีกดูดอีกรอบนึงเอ
ตอนแรกเนี่ย
อ
ซื้อเวลาโอ้โฮ
ดูดด้วยโอ้โห ข้างล่างไปก่อนนะครับแล้วไฟมาต่อขอไปครับนะแมสเนชั่นครับขอลาดบูแล้วนะขออนุญาตกินนะครับฮิตสุดท้ายเกือบตายแต่เซเว่นเคทูก็ออกได้หรือเปล่ากองมิมาช่วยดักไว้หนึ่งจังหวะได้สวยครับโมซาร์ทคลาจะหาเลน่าแต่หาไม่เจอหาไม่เจอเพราะมันไปนู่นแล้วครับจังหวะนี้มีรวบออกมาได้สวยเจอจับผมไปก่อนเจอด่านตรวจครับผมขออนุญาตดูใบขับขี่เลยครับโอ้โหฟิกเกอร์สวยครับแต่ต้องแลกไปครับตรงนี้กับคนที่ต้องทิ้งไว้กลางทาง
อื้อฮือ ทีเผลอแล้วเจอกัน Boomstick มาแล้วด้วยนะครับ Liliana ของ เซเว่น เค ทู
ครับผม
ว้าว
เป็นเลน่าที่
แล้วนี่ครับแฮมครับ
รีบเล่นต้นเกมเนาะอืม
ใช่ครับ ชาเมเปิลมาแล้วครับ Magic Eye ครับ คุณจะซ่อนฉันไปไหนครับ Torres อืม ฉันจะมองเห็นคุณได้แล้ว
นะครับแล้วใส่เข้ามาตรงนี้ฮะด้านล่างยิง
โอ้บนสอง
tower ฟรีและผมรู้สึกว่านี่คือ comp แบบพักเพื่อทอนจริงๆครับผม
อา
ทอนสบายจัด
มาเพื่อทอนแหละ อืม ให้ตังค์เกินตลอดก็ต้องมีทอนเป็นธรรมดา โอ้โฮ แล้วดูครับ
เออ
ให้เกินมาจริง ๆ ครับ เออ <laughs> ปรับห้ามก่อนเลย
<laughs> โอ้ยเราไปเอา โบพับมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยชาวเมเปิลใจเย็นๆโอ้ยเบาเลยเบาโอ้ยเอาว่ะโอ้ย
นี่ไงตันตันโอ้โฮ
โอ้โหมาเสิร์ฟหน้าพี่ฟอนขนาดนี้อ่ะวินซี่คิดดูดิ
อืม
มันต้อง วี ไอ พี ขนาดไหนวะ
เออ เอาดิมามาอืม
เออเออเอาหน่อย เอาเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมเยอะนะเริ่มเยอะนะเนี่ยมีโมซาร์ทมายืนโซนนะ
ยืนขู่ไว้ก่อน อืม เผื่อใครจะเข้ามาจะได้แปลงร่างและสตันให้ เออ มาแบบนี้ครับ ตอนนี้สกอร์ทุกอย่างดูดีนำเยอะๆมาก
เฮ้ยเฮ้ยกีฬาตายเลยนะเอาแล้วนะฮะทำไมฮะเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ครับโดนไปก่อนเลยครับแล้วเอาตัวทอนกลับมาครับแล้วไฟอีลุงตุงนางครับไปดูที่โมซาร์ทครับแมสอ
ๆนะครับ
n นฮิเลชั่นโดนไปสองตัวยังจะแต่มีคนอ้อมมาข้างหลังครับเกรดหาจังหวะจะเข้าตัวไหนดีขอตีคีปไปก่อนครับเพื่อที่จะพยายามจะกันป้อมแต่ว่ามันสายเกินไปฮะกดตัวแข่งซื้อเวลาครับแต่ว่าถ้าจะยากนะครับตรงนี้ครับเกมมันค่อนข้างไหลไปทางฝั่ง
โทเรส
Neolution มากทีเดียวนะฮะโอ้โหแล้วทอนยืนหนึ่งคนอื่นนั่งลงก็ผมเซเว่นเคทูครับเอาชีวิตแรกมาไม่เป็นไรฮะเพราะบอกแล้วไงว่าเราคือพักเพื่อทอน
อืม แล้วยังไปต่อเนื่องครับ อย่าง อย่างไม่หยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมาย
โอ
โอ้โฮ
้ เอาละครับป้อมกลางยังไงครับฝืนไหมฝืนไหมไม่ฝืนไม่ฝืนปล่อยก่อนครับผม
ไปต่อครับต้นว้าว
เอาแล้วตามมาครับอยากจะขอบอกขอสักตัวหนึ่งเขาไม่เล่นด้วยสิฮะ
ครับ โอ้โฮ ยิงครับไปโดนทอนครับ ทอนโอ้โฮ วิ่งจ็อกกิงเลยครับจังหวะนี้ โอ้โฮ ยิงมาจากระยะไกล มาอีกแล้ว มาเสิร์ฟบูหรือเปล่าเนี่ย
เอาอีก เอาอีกแล้วเออ
เอาอีกแล้วเสิร์ฟบูแล้ว เฮ้ย ทอนมาเอาบูแล้ว ทอนมาเอาบู
แกง
เออ
เออแกงเคอเรตไปเรียบร้อย
คือไหนบอกว่าผมทำ เรียกว่าทำบุญ ทำเวรทำกรรมอะไรมาเยอะขนาดนั้นครับ บูบัฟยังไม่ตีอ้าวเจอ
อ่านะครับ ไปจับตัวแค่คิดจะเข้าป่าครับผมเกือบตายแล้วตามไปฟิกเกอร์ครับโดยชาเมเปิลครับโอ้โหซิโปรนะครับบอกเลยว่าโดดเข้าไปเหมือนแยมโรนะฮะแล้วเดินเข้าโกไปเลยในจังหวะนี้
โอ้ ร้องโอ้โฮ โอ้โฮ เลยครับ
เฮ้ยยาวเนี่ยเอาจบนะเนี่ย
เอาแล้วครับ
เอาจบนะเอาจบนะอมไปแล้วครับอมไปนู่นเลยครับผมไปครับยืนไว้ก่อนตีป้อมอย่างเดียวอมคลิปซื้อเวลาด้วยแล้วปิดเกมทันทีโดยตัวของทอและผองเพื่อนเข้าสู่รอบต่อไปครับผมและการันตีการเข้าสู่
ใช่ครับ
Division วัน Neolution Esport